สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครนายกจัดอบรมสร้างการรับรู้เพื่อปลุกจิตสำนึกให้ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริตในองค์กร ที่ห้องประชุมโรงแรมจันทรารีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนางสาวกฤตยาหน่องพงษ์นักวิชาการชำนาญการพิเศษรักษาการในตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัดนครนายกได้เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการสร้างความรับรู้เพื่อปลุกจิตสำนึกให้ยึดมั่นความซื่อสัตย์ในองค์กรประจำปีงบประมาณสองห้าหกสามทั้งนี้เพื่อให้บุคลากรลูกจ้างในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครนายกบุคลากรในสังกัดสำนักงานสกสคจังหวัดนครนายกและบุคลากรในสังกัดโรงเรียนเอกชนในจังหวัดนครนายกมีจิตสำนึกในการต่อต้านการทุจริตการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนมีการดำเนินงานที่มีความโปร่งใสมีความตระหนักและเข้าใจต่อปัญหาคอร์รัปชันที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศชาติรวมถึงการมีวัฒนธรรมค่านิยมสุจริตมีทัศนคติและพฤติกรรมต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบโดยมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นเจ็ดสิบเจ็ดคนเป็นการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอาทิพระมหาสิริวัฒนาศีลสาโรเจ้าวาดวัดดงละครทำงานอย่างไรให้มีความสุขโดยนายสถาพรศรีม่วงผู้อำนวยการสกสคจังหวัดนครนายกการสร้างการรับรู้เพื่อปลุกจิตให้ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตในองค์กรโดยสำนักงานปปชจังหวัดนครนายกสร้างบรรยากาศให้กับผู้เข้าร่วมโครงการได้รับรู้และร่วมกันจุดประกายในการสำนึกถึงความซื่อสัตย์สุจริตและต่อยอดให้กับเด็กเยาวชนและเพื่อนร่วมงานเพื่อความยั่งยืนของประเทศชาติต่อไป
ตัวเรายังบอกว่าเราเราไม่ดีเนี่ยไม่ใช่แล้ววันนี้ต้องชมเพื่อน ยกมือไหว้เพื่อนบางคนบอกพี่ไหว้ไม่ได้เขาอายุน้อยกว่าการไหว้คือการทักทายเมื่อกี้นี้ติดไว้ที่อะไรนะ เอ่อยุคนี้ นิ้ว
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.